สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชระยังกิจ อยู่ชั้นปวชสามทับสองแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายปณิธานสุข อยู่ชั้นแผนกไฟฟ้ากำลัง อยู่ชั้นสามทับสอง วิทยาลัยการอาชีพครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศิษฐ์สงเคราะห์ อยู่ชั้นปวชสามทับหนึ่งแผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการสมาร์ทฟาร์มนะครับ เราไปรู้จักกับ อุปกรณ์ของโครงการสมาร์ทฟาร์มนะครับ นี่คือเบรกเกอร์ สามสิบ แอมป์นะครับ และนี่คือ Switching Power Supply แปลงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่คือ Magnetic นะครับ นี่คือ Timer นะครับ
ส่วนนี้คือปั๊มน้ำนะครับ เป็นเราใช้ระบบน้ำวนนะครับ โดยที่เราจะดูดน้ำมาจากทางถังน้ำเพื่อวนเข้าไปทางปั๊ม ปั๊มจะดูดมาเพื่อหา ตรงวาล์วเราสามารถปรับขนาดความแรงน้ำได้ตรงที่วาล์วครับผม น้ำวาล์วจะไหลผ่านท่อน้ำทั้งห้าท่อไหลมาหากลับมาหาที่ถังเหมือนเดิมครับผม การทดลองนะครับ นี่ไง เอามาให้ดู
นี่ครับ
นี่ครับผม